สวัสดีค่ะ เอ็นจอย พาทัวร์ ตอนนี้ เอ็นจอย พาทุกท่านมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นที่ร้านปุ๊ซาลอนนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไบโอนาโน เอ็นจอย พลัส เมื่อท่านใช้ไปแล้วนะคะ มีสุขภาพดีอย่างไร แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างไรกันบ้าง วันนี้เราจะมาฟังจากที่ท่านพูดกันค่ะ ซึ่งนะคะเครื่องดื่มไบโอนาโน เอ็นจอย พลัส นั้นเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่พิเศษสำหรับผู้หญิงที่มีปัญหาในเรื่องของการปวดประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกติ มีอาการตกขาว คัน รวมไปถึงนะคะ มีอาการหงุดหงิดง่าย ร้อนวูบวาบ ซึ่งเราจะเรียกกันว่าภาวะของผู้หญิงที่ขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับฟังจากคำพูดของคุณปุ๊ปานิสาจากตัวท่านเองเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่าค่ะ ถ้าจะพูดถึงผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไบโอนาโน เอ็นจอย พลัส นะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่สกัดจากพืช ผลไม้ผลิตด้วยกระบวนการไบโอนาโน โดยการแลกเปลี่ยนโมเลกุลเพื่อให้ได้เอสโตรเจนที่มาจากพืชที่เราเรียกกันว่าไฟโตเอสโตรเจนนั่นเองค่ะ ซึ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นจะไม่มีผลข้างเคียงต่อผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน เพราะว่าของเราจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีน้ำตาล หรือจะเรียกกันว่า sugar free นั่นเอง และที่สำคัญนะคะ เครื่องดื่มไบโอนาโน เอ็นจอย พลัส ไม่ใช่ chemical เอสโตรเจนหรือที่เรารู้จักกันที่เรียกกันว่าเอสโตรเจนสังเคราะห์ แต่ของเรานะคะ เครื่องดื่มไบโอนาโน เอ็นจอย พลัส จะเป็นไฟโตเอสโตรเจน จึงสามารถที่จะปรับสมดุลของร่างกายได้เป็นอย่างดี และดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้รวดเร็วค่ะ อยากจะให้ทุกท่านนะคะได้ไปชมแล้วก็ไปฟังจากปากของพี่ปุ๊เองนะคะ ว่าใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วประทับใจมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้พี่ปุ๊ได้นั่งอยู่ข้างสาวเอนจอยแล้ว สวัสดีค่ะพี่ปุ๊
ค่ะสวัสดีค่ะ
รบกวนขออนุญาตถามในเรื่องของสุขภาพส่วนตัวของพี่ปุ๊ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าจะพูดถึงในเรื่องของสุขภาพแบบผู้หญิงเนี่ยบางท่านก็อาจจะแบบมีอายๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาเรียกว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้ด้วยว่าเมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์แล้วนะคะทำให้สุขภาพเราดีมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวสาวเอนจอยขออนุญาตถามก่อนว่าได้รับข้อมูลมาก็คือพี่ปุ๊เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของมดลูกตัดมดลูกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเราอยากให้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังสักนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ตัดมดลูกมาได้สัก5 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็พอตัดมดลูกก็คือตัดทั้งพวงเลยนะคะ
ค่ะ
คือยกออกทั้งพวง พอยกออกแล้ว คุณหมอก็บอกว่าต้องทานฮอร์โมน อ่ะเพราะว่าการตัดมดลูกจะไม่มีรอบเดือน
ค่ะ
จะเป็นอาการของคนสาววัยทองโดยอัตโนมัติ เพราะว่า คนที่ไม่มีรอบเดือน มันจะหงุดหงิดใช่ไหมคะก็พอผ่าตัดเสร็จรักษาสุขภาพอะไรเสร็จเรียบร้อยหายแล้วดีขึ้นแล้ว ก็มาทานฮอร์โมน
ค่ะ
ทานฮอร์โมนได้สักพักหนึ่งเป็นซีสต์ที่หน้าอกค่ะ
อ๋อเปลี่ยนที่แล้ว
ก็ กลายเป็นที่
<chuckles>
ก็ไปเจาะออก คุณหมอห้ามทานฮอร์โมน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันจะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เรา เป็นมะเร็งเต้านมใช่ไหมคะ
แล้วทำไง
ก็ไม่ทาน ไม่ทานแล้ว ไม่ทานก็มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ทำใจนะคะหงุดหงิดเหมือนกันเพราะว่ารอบเดือนไม่มาผู้หญิงถ้ารอบเดือนไม่มามันก็จะหงุดหงิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะหงุดหงิดงุ่มง่ามจะซึมเศร้าจะอะไรว่าไป ทีนี้ มีวันหนึ่ง
ค่ะ
เฮียคือสามีนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ไป ค้นพบ ตัวเนี้ยค่ะไบโอนาโน
Enjoy Plus ค่ะ
เอ็นจอยพลัสตัวเนี้ยค่ะ มา ซึ่งตอนนั้นเพิ่ง เอามา3 ขวด
ค่ะ
เอามา3 ขวด บอกอุ๊ ลองชิมดูสิเนี่ย ตัวนี้จะดีนะสำหรับสาววัยทอง ระบบ เลือดระบบการทำงานของผู้หญิงที่แบบไม่มีมดลูก หรือเป็นสาววัยทอง
ค่ะ
หรือคนที่รอบเดือนมาแล้วปวดท้องเหม็นอะไรอย่างเงี้ยเด็กเราไม่มีตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะเราเป็นแค่ สาววัยทองที่ไม่มีรอบเดือนแล้วเราทำยังไงเขาบอกว่ากินแล้วดื่มแล้วจะทำให้อารมณ์ดีไม่หงุดหงิดก็เลยลองทานดู
ค่ะ อ๋อค่ะ
แรกๆก็กะว่าจะไม่ทานนะมันจะใช่หรือเปล่าเนาะ
<chuckles> ใช่ไหมคะ
พอทานไปสัก3 วัน วันที่3นะคะ วันที่3รู้สึกเลยค่ะ เข้าห้องน้ำ อันนี้คงไม่จัดนะคะเข้าห้องน้ำเราก็ต้องถอดเสื้อผ้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถอดเสื้อผ้าอาบน้ำส่องกระจกเฮ้ย หน้าอกนี่คือจริงๆแล้วมันก็หลายปีมาแล้วจริงๆหน้าอกเราคือเราไม่บิดรอบเดือนยังไงก็ไม่ตึงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
รู้สึกหน้าอกตึง ที่มันค่อยๆอยู่มันก็
เริ่มกระชับขึ้นค่ะ
รู้สึกกระชับขึ้นนะคะก็เลยอ้าว รู้สึกดีทีนี้ลูกค้ามา ก็เลยเล่าให้ลูกค้าฟังน้องคนนี้เขาก็จะบอกน้องตุ๊กตานะคะบอกเลยนะคะน้องตุ๊กตาเขามาเขา มีกิจการอยู่ที่ หนองเรือ
ค่ะ
ทีนี้น้องเขาบอกเอาไปทานดูสิน้องตา เขาก็บอกเอาไปลองดูนะพี่บุ๊ค3 วันเหมือนกัน
3 วันเหมือนกัน
โทรมาบอกว่า พี่ปุ๊นี่มันเป็นอะไรเนี่ยมันดีมากๆเลย3 วันหน้าอกหนูจากที่ไม่กระชับไม่ถี่นะคะหน้าอกบางคนมันจะแบบกว้างออก
ค่ะค่ะคือหน้าอกมันจะกว้างใช่ไหมคะ
กระชับ วันที่3วันที่4น้องเข้ามาหาเลย
อือฮึ
เอาหน้าอกมาให้ดู
อ๋อ
นะคะหน้าอกให้ดูไม่ได้เปิดให้ดูนะคะก็คือ ตัว
โชว์ร่องใช่ไหมคะ
เชื่อตรงนี้ตรงจะร่องๆลึกๆหน่อยก็เฮ้ยดีเว้ย
ค่ะ
เอาละก็เริ่มคุยให้เฮียฟังเฮียก็เลยเข้ามาบอกว่าสงสัยมันจะได้ผลจริงๆลูกค้าจะถามว่าทำไมพี่ปุ๊ผิวพรรณดีขึ้น
ค่ะ
ดูดีนะอายุเท่าไหร่แล้วคะ ก็จะไม่บอก ถ้าถามว่าถ้าบอกไปเดี๋ยว บอก เท่าไหร่พี่ปุ๊เขาบอกว่าอีก2 ปี50ค่ะ
<chuckles> แล้ว
อีก2 ปี50จริงเหรอไม่มีใครเชื่อเนี่ยเข้าข้างตัวเองนิดนึงก็เลยบอกว่าเอา
แล้วมีใครเชื่อไหมคะ <chuckles>
บอกว่าพี่ปุ๊ทานอะไรบอกนี่ไงตัวเนี้ย ชี้ให้ดูค่ะ
Enjoy Plus
Enjoy Plus ของเรานี่แหละ
ค่ะ
ดีมากๆบอกขวดนึงเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนอกรอบนะคะไม่แพงอย่างที่คิดสำหรับความสวยตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่ถึงบอกว่าคนเราสวยจากข้างในสวยจากภายใน สู่ภายนอก
ค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าทำไมถึงต้องสวยก็ถ้าสุขภาพข้างในดีข้างนอกมันก็ต้องดีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะถูกต้องเลยค่ะพี่
ผิวพรรณก็จะดีด้วยอารมณ์ดีคนเรามองโลกในแง่ดีมันก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ คือตอนนี้อารมณ์ดีคือแบบ
อารมณ์ดีค่ะ
เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนหงุดหงิดมาก มีที่บ้านมีคนบอกว่าเข้ามาเยอะแยะเนาะแต่ถ้าเกิดหงุดหงิดขึ้นมาต้องขึ้นบ้านนอนแล้วไม่คุยกับคน
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่ะ นั่งคุยเฮฮาปาร์ตี้มีความสุขค่ะ
ค่ะ
ทานตัวนี้แล้วสบาย จริงๆมีคนที่มาแชร์ประสบการณ์เยอะแต่ทีนี้เขาไม่ว่าง เดี๋ยววันหลังยังไงเดี๋ยว
ค่ะ
น้องหนูมาหาพี่ปุ๊เดี๋ยว จะเรียกเขามาเยอะๆเลยเพราะว่าคนที่เขาเอารับประทานไปเนี่ยมาบอกตอบรับดีทุกคนค่ะ
ได้โอ้โฮ
ดีทุกคนเลย
นี่ก็คือความประทับใจของพี่ปุ๊นะคะเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไบโอนาโนเอนจอยพลัสกันไปแล้วนะเนี่ยน่ะค่ะคือบางครั้งนะคะการที่เราใช้อะไรแล้วแบบรู้สึกดีใจเนี่ยคำพูดมันจะไม่ได้คิดไม่ได้สรรหาคือมันจะออกมาจากความรู้สึกจริงๆเลยค่ะอันนี้เราเห็นใบหน้าพี่ปุ๊คือแบบมีความสุขมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแบบว่าล้วงลึกสักนิดหนึ่งคือก่อนหน้าที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยในเรื่องของวัยทองก็จะมีอารมณ์หงุดหงิดอะไรเงี้ยในเรื่องของปัญหาครอบครัวเนี่ย
ได้เลยค่ะ ปัญหาครอบครัวเหรอคะ
มีเยอะไหมก่อนหน้านี้
ปัญหาครอบครัวเหรอคะก่อนหน้านี้ก็จะมีนะ กับแฟนอย่างเงี้ยก็จะมีบางทีก็หงุดหงิดเรื่องอารมณ์นี่ก็เดี๋ยวก็จะคอยไม่พูดอะไรถ้าเกิดเราโมโหขึ้นมาก็จะไม่พูดอะไร
ค่ะ
แต่ก่อนนี่คือยังไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มไบโอนาโนเอนจอยนะ คืออารมณ์ก็จะหงุดหงิดมากเป็นคนใจร้อน นะแต่ว่าพอได้ดื่มไบโอนาโนเอนจอยไปแล้วเนี่ย อารมณ์เขาจะดีมากแล้วก็ รูปร่างผิวพรรณต่างๆหน้าตาต่างเขาก็สดใสขึ้นนะฮะแล้วก็ มี เป็นพูดง่ายว่าชะลอความแก่ลงเป็นสาวผมได้ภรรยาใหม่อีกกลับคืนมาครับภรรยาได้ภรรยาสาวเขาเรื่องความประทับใจนี่ฮะมีมากเลยครับหลังจากที่เขาได้ดื่มแล้ว อันดับหนึ่งในเรื่องของอารมณ์ฮะซึ่งปกติแต่ก่อนนั้นอารมณ์เขาจะร้อนมากเป็นคนที่โมโหฉุนเฉียวแต่ว่าพอได้ดื่มไบโอนาโนเอนจอยไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าหลังจากได้ดื่มนี่ อารมณ์เขารู้สึกว่าจะเป็นคนอ่อนไหวอ่อนโยนลงแล้วก็คุยกันแบบว่าไม่ค่อยทะเลาะเบาะแว้งกันพูดง่ายๆนะทุกวันนี้ภรรยาผมนี่เขาทำงานหนักก็คือเปิดร้านแต่เช้าเป็นร้านทำผมนะครับรับลูกค้าแต่เช้ากว่าจะปิดร้านก็ดึกนะฮะคือทำงานทั้งวันซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาจะเหนื่อยมาก แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยทำงานได้หมด ตลอดวันครับอาการ